สวัสดีค่ะ วันนี้เพียนมาชวนทำสลัดโรลหมูสับลุยสวนนะคะทุกคน อร่อยเรามาทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็ตามนี้เลยนะคะ เริ่มด้วยเราหั่นหัวหอมให้เป็นลูกเต๋ากันค่ะ ตามด้วยหั่นเห็ดค่ะ เสร็จแล้วเรามาหั่นแครอทต่อเลยค่ะ เอาล่ะต่อไปเรามาสับกระเทียมกับผักชีเลยค่ะ วัตถุดิบเราพร้อมละ เตรียมผัดเลยค่ะคราวนี้ เริ่มผัดกระเทียมกับผักชีให้หอมเลยนะคะ พอหอมแล้วเราก็ใส่เห็ดกับแครอทตามลงไปเลยค่ะ ผัดจนเห็ดหอมเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยหัวหอมค่ะ เพียงก็ตั้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ผัดสลับกันไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยหมูสับเลย เพียงจะยีหมูสับให้กระจายตัวเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนแห้งดีเลยค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำตาลแล้วก็ตามด้วยซอสอเนกประสงค์เลยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ตัดด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะ ตามด้วยพริกไทย1ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ผสมแป้งกับน้ำใส่ลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันดีเลยค่ะ ให้แห้งเลย ขอชิมก่อนค่ะ ยังขาดนิดนึง ผงนัวนี่เองค่ะ ต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ ก็ใส่น้ำตาล4ช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำร้อน2ช้อนค่ะ คนๆให้น้ำตาลละลายดีนะคะ ตามด้วยเกลือนิดนึง คนๆๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเพียนจะใส่น้ำส้มสายชู4ช้อนเลยนะคะ ต่อไปเราจะโขลกพริกกับกระเทียมค่ะ ครกเพียนก็สู้ชีวิตมากนะคะ ตอนนี้ <laughs> ทุกอย่างต้องใช้ครกค่ะ <laughs> ตามด้วยน้ำเชื่อมเลยค่ะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันดีน่าทานไหมเอ่ย ต่อไปเรามาม้วนปอเปี๊ยะกันค่ะ เริ่มจากเพียนตัดต้นหอมแล้วก็ผักชีนะคะ จะใส่ไปบนหมูที่ผัดไว้เลยค่ะ เริ่มจากเราเอาแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ จุ่มน้ำแล้วก็วางด้วยผักสลัดนะคะ แล้วก็เพียงใส่ใบสะระแหน่ ตามด้วยโหระพาเลยค่ะ ม้วนๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไส้ไปเลยนะคะ เพียงก็ใส่ไส้จุกๆพอสมควรค่ะ หลังจากนั้นเราก็ม้วนให้แน่นเลยค่ะ จับพาดปึ๊บไปก่อนเลย แล้วก็ดึงลงมา ก็ม้วนๆค่ะ ม้วนให้สุดไปเลย ต่อไปเพียงจะใช้น้ำมันทาหน่อยนะคะ ถ้ามี olive oil ก็ใช้ olive oil ค่ะ แล้วเพียงจะตัดมือเบาๆนะคะ ไม่ให้ถึงแผ่นนะคะ ไส้หมูสับของเพียนจะมีความเค็มนัวๆกลมกล่อมนะคะ แล้วก็หอมผักชีแล้วก็ต้นหอมค่ะ น่าทานไหมคะ หิวแล้วสิ